ตัวไหนคือดี ตัวไหนคือดี
อะไรนะครับ
ปานาดีคืออันไหนโอ
อันไหนเนื้อดี
อันเนี้ยพวกนี้
ดีทุกตัวเลยครับไทเฮา
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแล้วไม่พูดเลย
นี่ก็ดีอันนั้นก็ดี
ไหวไหมคะ
ไม่ได้ขับอย่างนี้มานานมาก
อืมอันนี้อยากกินหนูนะ
คะ
หนูนะ
What's that? หนูนา
ไก่ย่าง มันธรรมดา ไก่ย่างคือมันธรรมดา
อ๋อคือไก่ย่างธรรมดาทานไม่ได้เหรอคะ
เอออยากกินหนูนะ ส้มตำปูปลาร้ามีใช่ไหมคะ
ส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมคะ
เอาแซ่บๆได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
พริกสองเม็ดได้ใช่ไหมคะ
สรุปเอาแซ่บๆหรือเอาพริกสองเม็ดคะ
เอาแซ่บๆพริกสองเม็ดก็
Boriboon Family เดี๋ยววันนี้นะฮะจะจัดซุปตาเกาหลีนะฮะมาเซอร์ไพรส์กับเมียหน่อยนะฮะแม่ช่องของเราเนี่ยนะมีอะไรฮาๆกันตลอดเลยนะครับ
안녕하세요. 별서민입니다.
สวยนะเนี่ยคุณได้เจอตัวจริงแล้วอ่ะเป็นปลื้มมากๆเลยอ่ะอ่ะคือว่าพี่เนี่ยอยากจะฟังภาษาเกาหลีอะฮะ ที่น้องชอบพูดนะฮะ
วันนี้คือเด 네 방배 삼다 선수 마
อ๋อไปซื้อเตียงสองชั้นมา
เพิ่งไปทำตาสองชั้นมา
อ๋อเพิ่งไปทำตาสองชั้นมา
ใช่ค่ะ 진짜 그대รักลูกรักเมียกลัวเมียนิดนึง
กลัวเมียนิดนึง จัดแบบนี้เลยนะกับเมียพี่นะฮะ
โอเค
ทั้งวันเลยโอเคไหมครับ
โอเค
อืม
ทำอะไรผิดอะหอมนี่
ไม่มีไม่มี
นี่อยู่คุยโทรศัพท์นานมากเลยนะอยู่แกล้งไงใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง ไม่มี
ดูหน้าก็รู้อยู่แกล้งไอเห็นอยู่ทั้งโทรทั้งใช้เน็ตค่าโทรศัพท์อยู่แพงแน่เลยแม้แต่ไอไม่ค่อยใช้เลยนะค่าโทรศัพท์ทุกเดือนมากกว่า หนึ่งพัน บาทแพงมาก
เรื่องราคาไม่ต้องห่วงเลยนะครับเมียจ๋าเพราะว่าไอนี่นะครับได้ย้ายเบอร์นะครับมาใช้ซิมของ FINN MOBILE เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไอจะบอกให้นะครับยูจ๋า FINN MOBILE นี่นะยูนะเขามีแพ็กเกจที่ให้เน็ต Max speed นะฮะเยอะถึง หนึ่งร้อยกิกะไบต์เลยนะครับแถมมีเน็ตไม่อั้นเร็ว สิบ เมกะบิต per sec ให้สลับใช้เองได้ด้วยและให้โทรฟรีทุกเครือข่าย หกร้อย นาทีเลยนะครับเมียจ๋าบอกเลยนะว่าคุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดแพ็กเกจ make sense แถมไปเยอะสักขนาดนี้นะอยู่ลองทายสิครับว่าราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ไอว่าน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน บาทเลยเพราะว่าทุกเดือนไอใช้ไม่เยอะนะก็ต้องจ่ายพันกว่าบาทเลยอะ
ผิดแล้วนะครับเมียจ๋าแพ็กเกจของเขานะยูนะแค่เดือนละ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับเมียจ๋าเฉลี่ยต่อเดือนนะจ่ายแค่วันละไม่ถึง สิบเอ็ด บาท ราคานี้นะครับเมียจ๋าใช้ได้ยาวๆไม่จำกัดรอบบิล บอกเลยนะว่าคุ้มสักขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเมียจ๋า
โอ้ตั๊กถูกและคุ้มขนาดนี้อ่ะทำไมไม่บอกไอ้ตั้งนานอ่ะทุกรายจะเป็นพันๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้มีโปรอะไรบ้าง
มีสิครับเมียจ๋าและเขาเนี่ยอยู่นะมีโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยต้อนรับสงกรานต์ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ด้วยนะครับ เพียงซื้อซิม FINN MOBILE แพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ แค่ใส่โค้ด เอส เค ยี่สิบสอง ก่อนชำระเงิน รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หก รอบบิลไปเลย และโปรนี้ได้ทั้งเปิดเบอร์ใหม่และย้ายเบอร์เดิม รีบๆเลยนะครับ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้เท่านั้น และแพ็คเมื่อกี้นี้ที่ไอพูดถึงไปนะครับเมียจ๋าจาก สามร้อยยี่สิบเก้า บาทก็เหลือเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทเอง คุ้มมากๆ ถูกกระเติมเงินเฉลี่ยเดือนหนึ่งตกแค่วันละไม่ถึง สิบเอ็ด บาท ถ้าใช้โค้ดก็เหลือเฉลี่ยวันละไม่ถึง หก บาท จ่ายครั้งเดียวจบ ไม่ต้องเติมไปเติมมารวมๆแล้วแพงกว่าอีก เพราะซิม FINN MOBILE ทุกแพ็กเกจให้เน็ตไม่อั้น ไม่มีหมด สิบ เมกะบิต per sec ด้วย คุ้มมาก แถมไม่ติดสัญญา อยากลองก็ลองได้เลย สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ส่งฟรี ลองแล้วไม่ชอบก็ยกเลิกได้เลยนะครับ เอาใจสายมู มีเบอร์มงคลให้เลือกเยอะมาก มีเพิ่มมาตลอด และที่สำคัญไม่เสียค่าเบอร์ด้วยนะครับ ไม่มี shop แต่สามารถทักหาแชท support ในเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นคนตอบเป็นๆ ไม่ใช่ chatbot คุยแล้วไม่งงแน่นอน ส่วน call center ก็มีนะครับ โทรหาได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง แปด ห้า แปด ห้า อย่าลืมไปใช้โปรโมชั่นวันสงกรานต์กันนะครับ บอกเลย คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัด สำหรับใครที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและซื้อได้ที่เว็บ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ พอซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งซิมมาให้ถึงที่บ้านกันเลยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืม add ไลน์แอดเพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆ แอท ฟินโมบาย ที เอช กันด้วยนะครับ อยู่พร้อมแล้วหรือยังเนี่ย
พร้อมตั้งนานแล้ว
เพราะว่าความตื่นเต้นเนี่ยมันรออยู่อยู่นะครับในตอนเนี้ยไปมา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ขวัญเอ้ยขวัญมามาไป
ยูมีพกให้เพื่อนๆหรือเปล่า
อ้าว
อันยองอาเซโย
안 녕하세요
ทำไมหน้าคุ้นๆจัง
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
คันซอกฮีค่ะ
คันซอกฮี
ซอกค่ะซอกอย่าอย่าออกเสียงเป็นซอกค่ะเกาหลีไม่ออกเสียงเป็นซอก
คุณเกาหลีนี้เขาพูดไทยชัดมากเลยนะแต่สอนอยู่ได้
อยู่เมืองไทยมานานไงเมีย
อยู่เมืองไทยมันกี่ปีแล้วเฮ้ยหน้าเปลี่ยนเลยเวลาเขาจะพูดเกาหลี
네
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
อ๋อคือต้องคอยบิ้วก่อน
มีชื่อเกาหลีมิกะ
มีชื่อเกาหลีไหมคะ
네
แกยังซิง
ยูละแก
เชิญเลยครับคุณพี่ มารับออเดอร์หน่อยนะครับ
ค่ะ ลูกค้ารับอะไรดีคะวันนี้
안 녕하 세 요.
อ่า
ส้มตำปูปลาร้ามีใช่ไหมคะ
ส้มตำปูปลาร้าใช่ไหมคะ
<laughs> ปูปลาร้าค่ะ
ค่ะค่ะมีค่ะ
มีไก่ย่างใช่ไหมคะ
ไก่ย่างไม่มีมีเป็นไก่ทอดได้ไหมคะ
โอ้내가อยากกินไก่อบซะนะ
ไก่
ไก่อะไรนะ
ไก่อบมีบอก
ไก่นะไก่อบ
ไก่อบซะนะ
ไก่อบ
อ๋อ
เออ내가อยากกินนุ่นนะ
ขออีกทีนะคะ กินอะไรนะคะ
นุ่นนะ
หนูนะ
อ๋อ หนูนาเหรอคะ ที่ร้านไม่มีค่ะ
อ่า
เกาหลีกินหนูนะ
ก็มีต้มแซ่บใช่ไหมคะ
มีค่ะ
เอาแซ่บๆได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาพริกสองเม็ดได้ใช่ไหมคะ
สรุปเอาแซ่บๆหรือเอาพริกสองเม็ดคะ
เอาแซ่บๆพริกสองเม็ดก็โอ
คนเกาหลีส่ง้ไม่มาเผ็ดแล้ว
มีแซ่บอีกเหรอคะ
โอ้สิบเม็ดแซ่บค่ะ
อ๋อสิเม็ดคือหลงไป
อ๋อ งั้นก็สองเม็ดพอนะคะสองเม็ดพอ
เอ อ ขอเร็วๆได้ไหมคะหิวชิบหายเลยหน่อยโอ
อ๋อ
้
ได้เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้ารีบทำให้เลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ทานข้าวกันอิ่มแล้วนะฮะนี่คือจะพามาซื้อของฝากกลับไปเกาหลีกันด้วยถึงแล้วนี่ไงตลาดใหม่สำโรงเชิญเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนทำไมเราต้องเต็มแบบนี้มาตลาดล่ะคะ
แบบนี้เหรอเมีย นี่คือจอมนางแห่งวังหลวงเชิญเลยครับ ชอบอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
อยากซื้อปลาอยากซื้อปูปลา
อยากซื้อปลา
แม่ซื้อ
จะซื้อปลากลับไปเกาหลีเลยเลยฮะ
แม่ให้มันไว้กับเกาหลีไปมั้งก็
อืมนี่ไงนี่ไงปลานี่ไง
안녕하세요 อันนี้เรียกว่าปลาอะไรก็
อันนี้เรียกปลานินยาปลายา
ปลา
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะ
เขารู้เรื่องก็
พอฟังได้นะเนี่ยเอา ตอบกันได้อยู่นะเนี่ยลองถามดูต่อเลยครับ
ปลา
อ่าอันนี้คือทอดอันนี้
จ้าอันนี้ทอดอันนี้ย่าง
อันนี้คือย่าง
ใช่ครับ
อ๋อเด้ ไปตรงนี้ว่ายน้ำกับเกาหลีได้ไหมคะ
ได้จ้าได้
ได้ได้ค่ะ
ป้าอันไหนว่ายน้ำเก่งกว่ากันเหรอคะ
ปลาดุกเนี่ยค่ะว่ายน้ำเก่งที่สุดอันเนี้ยตายยากค่ะนั้นตายง่ายอันนั้นขึ้นมาข้างบนแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
โอ้
ส่วนอันเนี้ยตายยาก
โอ้ ปลาดุกคือเด้
ชอบไหม โอเคไหม จบไหม
เอาไม่ไม่
จัดมาสองตัวครับผม
เอาสองตัวเหรอคะ
จัดมาสองตัว
ตายยาก
สองตัวสองขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับโอเคอ่ะจัดมา
ของป้าไว้
จะซื้อปลากลับไปเกาหลีใช่ไหมครับผม
ซื้อแล้วนี่ก็
ปลาแบบเป็นๆนะฮะ
ที่ว่ายน้ำ
ปลาแบบที่ว่ายน้ำได้ใช่ไหมฮะ
네
พี่ฮะ ขอถามปลาหน่อยครับผมโอ้โหนี่ปลาสดๆทั้งนั้นเลยนะครับเขาเป็นคนเกาหลีฮะ
ครับ
안 녕 하세 요
พูดไทยไม่ค่อยได้
ครับ
ป่านี่เรียกว่าอะไรคะ
ปลาลังกวยครับ
ป่าลังคอย
ใช่ครับ
ปลาลังโคย
ป่าลังคอยเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ทอดเอาไว้นึ่งครับเอาไปเอาไปเอาไปต้มซีอิ๊วอ่ะอร่อยต้มให้มันเปื่อย
ฮะ
ต้มให้มันเปื่อยเลยครับจะได้อร่อย
ต้มให้มันเปื่อย
อ๋อต้มให้มันเปื่อย
ใช่ครับ
นี่ก็ฟังยากนี่ก็ฟังยากเหมือนกัน
ตัวไหนคือดี ตัวไหนคือดี
อะไรนะครับ
ป่าเนื้อดีคืออันไหนโอ
อันไหนเนื้อดี
อันเนี้ยพวกนี้ พวกนี้เนื้อดี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฟังมาตั้งนานแล้ว เริ่มเริ่มจะแปลได้แล้ว
ดีทุกตัวเลยจ้ะดีทุกอย่างเลยจ้ะ
ดีทุกตัวเลยครับไทเฮา
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอ่าเไม่ถูกเลย
นี่ก็ดีอันนั้นก็ดี
ไหวไหมคะ
โอ้ ไม่ได้ขับอย่างนี้มานานมาก สำหรับในวันนี้ขอบคุณจริงๆนะเด
<laughs> 감사합니다.
นี่ ของฝากเอากลับไปเกาหลีนะเด
아, 감사합니다.
จ้าหนูจะกลับยังไงเนี่ยกลับไปเกาหลีเลยฮะ
그런 먹었어.
ชัดมากเลยนะบขส ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเลย
네, ที่หมอชิด네.
อ๋อที่หมอชิดแล้วก็จะกลับมาที่ไหนฮะ
전볼릭, 전볼릭.
อ๋อชลบุรี อ่าวันนี้ขอบคุณน้องแน็กด้วยนะฮะ ขอบพระคุณนะครับผมอ่า ขอบคุณนะครับที่รักพวกเราเพราะเราคือ Boriboon Family เดย์บ๊ายบาย Boriboon Family.